ปิดกล่อง
เฮ้ยปิดกล่องเลยนี่เฮ้ยมึงอะปิดกล่องเลยนี่
ในรายการทีวีเหรอ
เฮ้ย ไม่ต้องมาสนใจไปเพื่อน
มาวะ
มึงอย่าไปเศร้าเลยเฮียมึงอย่าไปเศร้าหมอสดหล่อสุดผอดิวะเฮียแค่อกหักแค่นี้มึงอย่ามาทำเป็นโอ้โหเศร้าหมอง
กูไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เฮียกูแค่ส่งเก้แล้วก็วิ่งเปล่เท่านั้น
มึงจะไปวิ่งเป้ทำไมวะนี่ดีกว่ากูพาไปซองหมอดีกว่า
ซองหมอ
ซองหมอแดนนู้นดีกว่า
แดนไหนแดนไหน
เฮ้ยเสียงดังเฮ้ย
ไอ้
เหี้ยเราไม่ดีว่ะ
มึงซาเวียพวกกูซาเวียพวกกู
ใครไปซาเวียมึง
มึงซาเวียพวกกูเหรอ
วายกูซองหมอตรงนู้นเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวของใครมีใครใช้บ้างวะ
ของพวกคุณเปล่า
กูโดดเชือกอยู่ไงเพื่อน
เฮ้ยกูขอนะเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงสนใจก่อนเหี้ยแม่งเสียงดัง
มึงไปแรงปรุงมาที่ไหนเนี่ย
มึงจัดสองตอนกันนี่เฮีย
สองตอน
แม่งแรงปรุงกูแล้ว
โอ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ็อกเก้เลยไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใหม่เหรอ
มึงเก่งปังมากนะ
โอ้ยเหี้ยกูได้อยู่
ตั้งกูกุยเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวเห็นกับเพื่อนมึงนะเว้ยเป็นไงนะโอ้โหมึงศพเดียว
ไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็นเอาไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คนหน้ากูเขา
เฮ้ยซ่อนของซ่อนของ
ซ่อนของนี่ทิ้งนี่ทิ้งนี่เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ยัดเลยเหรอ
อันนึงอันนึงไปไป ต้องหลังตรงเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณเจอหลอกของเราไอ้เนี่ย
พวกมึงนี่อยู่แดนเดียวกันแท้ๆทำไมไม่รักกันวะ
มึงไม่อยากจะออกไปอยู่ข้างนอกกันยังไง
เด็กใหม่มันซ่าครับผม
ก็รู้เด็กใหม่ซ่าแล้วมึงไปหันเรื่องมันทำไมมึงก็ปล่อยให้มันเดินหนีไปไม่ได้ยังไงไอ้ฮะไอ้ปวดป้องพวกมึงอยู่กันนานแล้วนะ
มันน่ารักจังวะ
ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษครับเด็กมาใหม่มึงไม่สอนแล้ววะ
โอ้ยทำเพื่อนผมเลยครับพี่
โอ้ยกูบอกว่ากูขอโทษ กูรู้แล้ว
จบอะไรพวกมึงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมากูถามมึงคนละคำ ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
พวกมันเลยฮะพวกมันแม่งจ๋งเป๋งผม
รุ่นต่อรุ่นก็ยังจงเป่งกันอยู่นะ กูไม่รู้จะห้ามไงพวกมึงแล้วแล้วมึงไอ้อ้วนใครเริ่มก่อน
เขาเดินมาไหล่ปีผมอ่ะ
ไหลปีอีกแล้ว ตั้งแต่ยุคเก่าแล้วแล้วมึงอ่ะ
ผมนั่งซอแยะอยู่หัวหน้า
ซอแยะ
ซอแยะอยู่
ผมเห็นมันจะซอกกราวกันผมกะแล้วหัวหน้าต้องมาผม
มึงทำให้กูนึกถึงไอ้เต้ เต้สอแหละ
สอแหละ
ไม่อยู่เลยนะ
บ้านใต้ครับ
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมึงอ่ะ
สมอก่อเลยครับ
ไอ้สมอก่อที่กูสนิทกับมันนะทุกคน
สมอก่อมันชื่อคนนึง
ใช่มันเดินสมองเลยเดินสมองมาโดนเพื่อนล้อก่อก่อ ไอ้นี่มันดังแล้วมึงไอ้ตัวเล็กใครเป็นคนเริ่มก่อนมึงต้องพูดความจริง
พวกมันอ่ะเดินมาแล้วก็บอกว่าจึงปังกุยใส่ผม เดี๋ยวมึงเจอกันหลังตึกเดี๋ยวเจอกูสั่งแงวมึงแน่
อ่า
เฮ้ยกี่รอบแล้วมึงไงสัตว์
ยี่มาสั่งแงวได้ไง
พี่มาเซ็ตหย่อใส่เพื่อนผมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดเลยหยุดเลย
เดี๋ยวหนูนั่ง
เฮ้ยมึงหยุดเลยหยุดเลยว่าพวกมึงนะไม่มีใครรู้จักคำคุกจริงๆสักคน ฮะภาษาเฮียก็ไม่รู้พูดให้แม่งเมื่อย เล่น
ไปทางจีน
เอางี้เลยว่ะกูมีบทเรียนมาสอนมึงในคลิปคลิปนี้เลยก่อนอื่นสวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าทายชื่อคลิปก็บอกกันอยู่แล้วนะครับผมศัพท์คนข้างในนะครับผมข้างในก็มีศัพท์ต่างๆนานาตอนนี้ก็เป็นดาวที่ตอบเต็มไปหมดนั่งดูนี่อะไรก็รู้บ้างเคยดูว่า
เคยดูอยู่พี่ตา
ยังไงยังไงพี่ตา
แบบว่าถ้าเขามาแบบว่าบอกคุณว่าขอแบบเซ็ตย่อสองห่อใส่ไข่สูตรอะไรของเขานั่นแหละเขาจะไปเล่นคุณนะเว้ยอะไรวะคนรู้ไว้คนรู้ไว้
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอ่ะและภาษาคุกคุณไม่รู้อ่ะและถ้ามีคนมาบอกคุณว่าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม่อสองห่อใส่ไข่เนี่ยคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
เรียกว่าเราอ่ะจะเอาคำจากทางข้างในอ่ะมาทายดูว่าพวกเรารู้จักคำไหนกันบ้างไหมนะพวกข้างในศัพท์เยอะจริง
เยอะมาก
นะครับผม
แต่วันนี้พี่ตะบอลไม่อยู่พี่ตะบอลเขาหาข้อมูลอยู่
หาข้อมูลข้างในแต่แต่ลืมลืมไทม์ไลน์เลยเข้าไปหกปีไม่ใช่ไม่ได้เข้าตะวันไปติดภารกิจเอ่ออยู่ต่างจังหวัดอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเรารู้จักคนข้างในกันมากขนาดไหนไปดูกันเลย
ซาเวีย
อันนี้ได้ยินบ่อยมึงก่อกวนอ่ะกวนส้นตีนอ่ะมาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มาก่อกวน
อ่า
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
มันมีคนบัญญัติไว้จริงๆใช่ไหมคำว่าซาเวีย
มีในเว็บไซต์ที่เอามาก็คือมีเลย
นะ
แบบมาวุ่นวายมาแบบเบ่งนู่นเบ่งนี่อะไรแบบมาซาเวีย
วุ่นวาย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ซาเวียแปลว่าวุ่นวายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอ้าเอ้าเฮ้ย
ซาเวียคือการหาเรื่อง
นี่มึงอย่ามาซาเวียคืออย่ามาหาเรื่องกูดิ
กูงัดหลอกมึงอย่ามาซาเวียกูไอ้เหี้ย
ซาเวียแปลว่าหาเรื่องเป็นคำตอบที่ผิดค่ะผิดค่ะ
เฮ้ยพี่แล้วมันอะไรอ่ะ
ซาเวียกูตอบไปแล้วกัน
อ่า
มันคือเหวอ
เหวอ
เออ
เหวอนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ทำไมอ่ะใครไม่เหวอบ้างวะแอลมึงก็เหวอ
ซาเวียแปลว่ามันติ๊งตองกูไม่รู้ว่าเขาจะมาใช้คำว่าอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะ
คนไม่รู้เรื่องรู้ราว
อ่าคนไม่รู้เรื่องรู้ราว
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เราไม่รู้ว่าดีแปลว่าอะไร
อะไรวะ
คือคือการเอารัดเอาเปรียบมึงซาเวียกูมึงเอาเปรียบกู
เอาเปรียบมึง
เออ
กูกินข้าวแต่ว่ากินด้วยกันแต่ว่ากูจ่ายน้อยกว่ามึง
เออเอาเปรียบเอาเปรียบอะ
ซาเวียคือการเอารัดเอาเปรียบกันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ให้เอา
อุ้ยอุ้ยซาเวียขอโทษครับ
สาธุความผิดอะไรก็ขอโทษพี่ป้องนะครับ
สาธุเฮ้ยเกี่ยวอะไรกูอะ
อันนี้บอกก่อนว่าให้เพราะว่าความหมายมันคล้ายๆกันกับคำว่าเหลี่ยมเยอะ
อ๋อแบบเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยม
อันนี้ก็ถูกไม่ถูกเสมอไปหรอก
ใช่
อุ้ยเหลี่ยมจัดเหลี่ยมซาเวียกูว่าเหลี่ยมจัดกูเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่คุ้นเลยอ่ะ
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น
สีแหง
สี
สีแหงสีแหงกูว่าไอ้เหี้ยเอ้ยอ่างดานเดี๋ยวตอบสีแง่แก่ก็ตาย
เออ
ตายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เหมือนแบบคนจีนนะซีแง่แก่อะไรเงี้ย
ไม่รู้
เอ้า
สีแหงคือตาย
ตายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
สีแหงไม่ใช่
รีบเลยรีบแย่งตอบ
ตายตายตายจนแห้งแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเป็นการแบบว่ามาจากภาษาอีสาน
อ๋อ
สีสีแห้ง
อ๋อ
แต่วันประมาณว่าเอาแรงๆเลย
อ๋อมีเพศสัมพันธ์แบบ
เอาแรงๆเลยในห้องแบบว่าผมผ้าคลุมแล้วแบบว่า
โอ้ย
เลย
เด็กดูได้ปะเนี่ย
ได้ได้นิดหน่อย
โอเคโอเค
เอาแรงๆนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อุ้ยอะไรอะสีแห้ง
สนิทมาก
ๆอ่าอีสานเลยนะ
สนิทมากๆเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ให้เพราะว่ามันแปลว่าเพื่อนสี
โอ้ยเฮ้ยหรือสีเพื่อนวะ
เออไอเนี่ยเพื่อนกูสนิทกัน
เออสีแหง
เออสนิทกัน
เพื่อนสนิท
อ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้โอ้เนี่ยสีสีเราอ่าเขาพูดกันสั้นๆสีสีสี
สีแหง
สีปึกอย่างเงี้ยเหรอเออเพื่อนสีปึกเลย
เฮ้ยมันสีแหง
โอ้โหแล้วกูไปแปลความหมายซะเหี้ยเลย
สีแหง
เฮ้ยเฮ้ยในห้องแบบว่าผมผ้าคลุมแล้วแบบว่าป้าป้า
โอ้ย
เลย
โก
ก็ง่ายๆใครก็ตอบได้
แล้วถ้าตอบว่าจิโกะอ่ะจะได้ว่ะ
มันก็ต้องคำแปลดิ
โกเหรอนักเลงโกนักเลงไอ้นี่มันโกอ่ะ
นักเลงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ขุยอะไรวะ
โกแหละ
ก็เก๋าอ่ะเออ
เก๋าอ่าเก๋า
เก๋า
โกแปลว่าเก๋าเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรวะ
รุ่นพี่
รุ่นพี่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
โก
นักเลงรุ่นใหญ่ยังโกพ่อบ้านอะไรอย่างงี้
คำตอบของพี่ก็คือรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โกก็คือรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เออ
รุ่นใหญ่เป็นคำตอบที่ถูกต้องให้ให้เพราะว่าจริงๆมันแปลว่าพี่รุ่นพี่อะไรเงี้ย
อ่าก็ได้อยู่รุ่นใหญ่
ได้โกว่าไงโกป้อง
ครับว่าไงครับน้องแน่ประมาณนั้น
ไปเที่ยว
ไม่ใช่ไปเที่ยวทั่วไปแน่
เออผมว่าไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยน่าจะไปแบบเที่ยวผู้หญิง
ไปเที่ยวผู้หญิงเป็นคำตอบที่ผิด
อ่า
อยู่ในคุกมิกไม่ใช่ทหารไอ้สัตว์
ค่ะ
เอ้าสนิทกับนายไง นายพาไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำงาน
ทำอะไรอยู่ข้างในทำอะไร
ก็ก็ที่เขาออกมาทำข้างนอกไงมาทำแบบถนนน่ะ
อ๋อเรือนจำออกมาแบบว่าขุดจบขุดท่ออะไรเงี้ย
เออที่มาทำถนนที่เป็นคนข้างในเขาออกมาทำอ่ะที่ผู้คุมพามาทำเพื่อสังคมอ่ะ
อ่าอ่าเออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ไปเที่ยวเท่ากับทำงานเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เออ โอ้ย
ไปกินตับหรือเปล่าไปกินตับหรือเปล่า
เออ
ทะลึ่งอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้ว
เออ
ทะลึ่งอีกแล้ว
ใช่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 มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ขอตอบ
ชวนไปมีเพศสัมพันธ์
ไปเที่ยวแปลว่าชวนกันไปมีเพศสัมพันธ์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เออ เฮ้ยแต่มันมีสิทธิ์สุดแล้วนะ
เอ๊ะ
ชวนไปมีเพศสัมพันธ์
ไปเที่ยวที่ไปทำโทษหรืออะไรเงี้ยโดนผู้คุมเรียกอ่ะ
เรียกไปห้องปกครองอะไรเงี้ย
เออโดนเรียกอ่ะเออ
ไปเที่ยวแปลว่าโดนเรียก
อ่า
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่ใช่
ไปเที่ยวเอาคุ้นๆเลยนะไปขี้
ไปขี้
เออไปเที่ยวคือไปขี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวขอตอบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เกี่ยวคะแนนลองเดาๆดูเออ
โอเค ไปขี้นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เออ
เล่นเล่นยาเหรอ
ไม่ใช่
ไปเยี่ยวเฉยๆมีอะไร
โอ้เยี่ยวมากแม่
ไปเที่ยวเปล่าแบบชวนคนไปเยี่ยวเป็นเพื่อนเฉยๆ
เออไปเที่ยวอ่ะ เยี่ยว
เออ
ไปเยี่ยว
อือฮึ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
นั่นคืออะไรวะ
ทำไมเดี๋ยวนี้จะตีพี่บ่อยจังวะ
หรือกูคิดมากไปวะ
เหี้ย
เฉลยนะคะไปเที่ยวหมายถึงช่วยตัวเอง
โอ้ยอ๋อไปเที่ยวเออไอ้เหี้ยมันก็
ไอ้สัตว์เอ้ย
make sense นะ ไปเที่ยวเออ
เข้าใจไป
อ๋อ
ชู้อะนะ
ไปเที่ยวไง
ช่วยตัวเอง
แต่แบบว่าข้างในอะข้างนี้คือไปเที่ยวแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย อะไรพี่
ปิดกล่อง
เฮ้ยปิดกล่องเลยพี่
เฮ้ยมึงอะปิดกล่องเลยพี่
ไอ้ที่อะไรรายการทีวีเหรอ
น่าจะ
หรือว่าปิดกล่องก็คือไอ้เดี๋ยวไอ้ป้องอยู่ในห้องน้ำนะ
เออ
เดี๋ยวมึงปิดกล่องแม่งเลย
อ๋อ
อ่า
ไปดักตีอ่ะ
ดักตีอ่ะเออเออดักตีดักตี
ดักรอหน่อย อ่ะ
ดักตีนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เอออันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ง ปิดกล่อง
เฮ้ยอันเนี้ยชัวร์ดักกระทืบแบบเก็บแม่งเลยเฮียเนี่ยปิดกองปิดกอง
อ๋อ
ดักกระทืบ
ใช่ฮะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หรอเขาเรียกว่าปิดกล่องเหรอ
ใช่อันนี้ฟังพี่ๆใน YouTube เขาเล่า
เฮ้ยไอ้น้องปิดปิดกล่องพี่เลยนี่ได้พี่ควักปิดกล่องอ่ะปิดกล่องคือไปสั่งเก็บ
เออ มันโหดขนาดนั้นเลยวะ
ไป
ไม่รู้ในคุกไม่มีบ้าไม่รู้ว่า
เออเออ
ไปสั่งเก็บ
ข้างในอ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ้าวโหไอ้เหี้ย
ใช่เพราะว่ามันจริงๆมันหมายความว่าไปลุมกระทืบ
เออเชื่อไหมว่าตอนที่กูจะตอบกูตอบว่าลุมกระทืบ
โอ้ย เออกระทืบเยอะไปจนตายไง
อารมณ์อารมณ์เหมือนแบบปิดกล่องเหมือนปิดห้องกระทืบอะไรเงี้ยเออ
เออโหดมากกลัว
ไอ้เหี้ย เออใครอย่าพูดปิดกล่องกูนะ
อย่านะ
นี่เวลามึงให้น้องแพ็คของมึงอย่าบอกน้องปิดกล่อง
ปิดกล่องอ่ะ ไปถุงไปถุง
คัดคัดคัดคณะคณะนี่คัดเลยนะมึงเคยติดอะไรมาป่ะ
ก็ตอนนั้นแหละที่ไปกับพี่อู๊ดอะ
ไปอันนี้อันนี้ว่าไม่ไม่เล่นไม่เล่นดิคัดเลย
ก็นั่นแหละก็ที่บิ๊กบิ๊กก็ยอมรับคนเดียวแล้วก็ปล่อยพี่อู๊ดไปไม่สาวด้วยตอนนั้นไปกับพี่ตะบอลสองคน
โจมาติดคุก
ไม่โดนพูดเล่น
เอาเอาเอาดีๆ
ไม่มีไม่มีโอ้อย่าจริงจังไม่เคย
บิด
โอ้ยชัดเจนบิดก็คือขี้โกงอ่ะโกงอ่ะคือการแบบไม่จ่ายตังค์อ่ะ
ประมาณนั้น
โกงไม่จ่ายตังค์เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยง่ายว่ะคำนี้คือแบบว่าง่ายง่ายง่ายติดเลย
ก็ไม่สนิทก็บิดบิดหมดอ่ะที่อะไรเงี้ย
โกงแบบเหมือนแบบว่าอ้าวกูเอามาให้ละแล้วมึงก็ไม่จ่ายตังค์กูอ่ะกูบิด
บิดบิดบิด
เออ
โกงไม่จ่ายตังค์
อ่า
อ่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มันก็ตรงเลยไม่
คิดเยอะ
วัยรุ่นก็พูดกัน
ใช่ใช่เฮ้ยบิดดิ
เฮ้ยอันเนี้ยคุ้นๆอยู่
เขาเรียกว่าการเชิดบิดกับเชิดอะคำเดียวกันเออคือเอาของไปแล้วไม่ให้เงิน
อ่า
อ่ามันจะเป็นประมาณนั้นคือแบบชิ่งนั่นเอง
บิดไม่จ่ายหนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
บิด
นี่มีคำนี้นะเด็กรังสิตไม่บิดกระหลุมนี่
ใช่ใช่
นี่ได้ยินมาจาก YouTube เหมือนกัน
ถ้าข้างนอกจะบิดบิตคอยอะไรอย่างเงี้ย
บิตคอยบิต
บิตคอยคืออะไรพี่ป้อง
บิตคอยนี่คือเราคอยอยู่ใช่ไหมแต่เราก็แบบไม่คอยแล้ว
ไม่คอยแล้ว
บิดแม่งเลยที่บิตคอย
บิตคอย
ใช่
สาบ
ฉันจะฉาบแก ฉันจะฉาบแก
มึงเป็นที่อะไรนะ
สาบแช่งป่าวะสาบก็สาบส่งด่าคือการด่า
ด่าเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เป็นพ่อมดเลยที่เอาจะตีกูทำไมเมื่อกี้
เหม็น
ใช่เหรอไม่ใช่สาบแช่งหรือเปล่า
โอ้โหในในคุกเขาไม่แช่งกันหรอกเขาเขาแทงกันเลย
เออจะเป็นศัพท์อื่นหรือว่าไม่ใช่หรอ
เอ้ยแม่งสาบว่ะมึงแม่งสาบไปไกลดิมึงไปนอนไกลดิมึงสาบว่ะวันนี้หรือเปล่าวะ
ไม่บอกมึงเหม็นน่ะ
เหม็นสาบเลย
สาบเหม็นเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ก็ตรงตัวเกิน
สาบคือมึงเหม็นว่ะที่ไม่อาบน้ำท่ามั้งเหรอวะ
เหม็นสาบกันเลย
เหม็น
ใช่เหม็น
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
กูกูกูตีโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทันด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
น่าจะแบบว่าได้ยินเขาเล่ามาว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งพูดไม่ดีกับเราแบบมันสาบเราสาบแช่งเราไงแบบได้ยินผ่านผ่านหูมาเออพวกบ้านนั้นแม่งสาบเราอะ
จริงปะ
เออประมาณนั้นได้ยินคนพูดไม่ดีใส่เรา
ได้ยินคนพูดไม่ดีใส่เราเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ใช่
นี่จ้องจะเล่นงาน
อุ้ยอ๋อ
เออจ้องจะเล่นไอ้
จ้องจะเล่น
กูสาบไปนี่ไว้เดี๋ยวเผลอเมื่อไหร่โดนกูแน่
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
จ้องจะเล่นงาน
จ้องจะเล่นงาน
จ้องจะเล่นงานเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
คำตอบคือ
สาปแปลว่าโดนสั่งห้ามไม่ให้ใครยุ่งต้องอยู่คนเดียว
อ๋อ โดนสาปอุ้ยน่าสงสารยัง
ติดคุกแล้วมึงยังโดนมาเลยเหรอโอ้โห เฮีย
ผมอยู่ข้างในยังโดนอีก
คนอยู่ข้างในนี่โหคนออกมานี่เขาถือว่าผ่านสู้ชีวิตมากนะเรานับถือกูนับถือตรงนี้เหมือนกันนะ
ยอด
ดูเลจับเล
ดูเลจับเลคืออะไรอ่ะทั้งดูทั้งจับอะอะไรบ้างอะกระเจียวอ่ะ
ไม่ใช่ดูทะเลจับทะเลไปเที่ยวทะเล
อากาศร้อนที่เดียวเดี๋ยวเล
เที่ยวทะเล
ตอบมากันดูต้นทาง
ดูต้นทางเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย
ถูกเลยถูกต้องเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเหมือนอยู่ข้างในมาก่อน ดูต้นทางดูเลเนี่ยดูต้นดูต้นทางเออ
ดูต้นทาง
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ดูต้นทาง
ดูต้นทางเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โบจะถูกก็ถูกบทจะเก่งก็เก่งไปเลย
พูดมากูอ๋อเลยอ่ะเออใช่
ขัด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 ขอพี่พี่เอาเอาตรงเลย
ดู YouTube
มึงบอกมึงบอกกูได้
ดู YouTube
มึงมึงเคยติดไหม
ไม่เคย
แล้วตัด skinhead ไหม
ไม่ตัดไม่ตัดผมยาวตลอดไม่เคยตัด
อ่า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 ไม่ยอมรับก็ไม่ยอมรับ
อ่ะถ่ายต่อถ่ายต่อ
นก
นกแบบว่านกในภาษา
เฮ้ยเฮียกูดูภาษาดูภาษา แอล จี
เอล จี แปลว่าอะไร
แปลว่าแบบแห้วอ่ะ
อ๋อกินแห้ว
แห้วแล้วแบบไม่ได้แล้วนกแล้ว
นก
ไม่ใช่หรอกไม่ได้สับตัวแม่นะไม่ได้สับตัวแม่นะแบบอุ้ยนกมันกูพลาดแล้วอะไรไม่ใช่นะจะบอกไม่ใช่นะ ข้างในพวกนี้เหรอ กูนกว่ะกูพลาดแล้วไอ้เหี้ยใช่ป่ะ
เฮ้ยมึงแม่งนกว่ะศาสตร์พูดมาก
นกพูดเหรอ
อ่ะมันก็จิบนะ
นะพูดมากเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่ใช่ดิ
มึงมึงว่าอะไร
นกคืออาวุธไอ้เหี้ยเออ
อาวุธชนิดหนึ่ง
เออคือนก
ครีมปากนกอะไร
มันมาจากคำว่าปีกนกปืน นกคือ
อาวุธ
อาวุธ
นกแปลว่าอาวุธเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ถูกก็เหี้ยแหละ
เออ
แต่ไม่แน่กูคิดได้อย่างหนึ่งอารมณ์เหมือนแบบตัวล่อนกต่อ
นกต่อเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
นก
ไม่รู้เลยนกเหรอเดาเลย กินน้ำกินน้ำ
มึงแดกน้ำมึงก็แดกน้ำเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้เขาต้องมีศัพท์ไง
นกแปลว่ากินน้ำนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ครับ นกไม่กินน้ำหรอ
นกคือการได้ปล่อยตัว
ประมาณว่า
เฮ้ยมึงจะไม่ได้เป็นนกแล้วนะ
เดือนหน้าเดี๋ยวกูนกแล้วเออเหี้ยเออน
กคือการได้รับอิสระ
นกการได้รับ
ถูกเลย
นกการได้รับอิสระเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้ยกูต้องตี
อุ้ยมันน่าถูกสุดแล้วอ่ะ
เฉลยนะคะนกในที่นี้คนข้างในแปลว่าโทรศัพท์มือถือ
โอ้ย
นกสื่อสาร
เฮ้ยพิราบโอ้โหเจ๋งอ่ะ
ไม่หรือว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะพอเราอยู่ข้างในเราอาจจะพูดคำว่าโทรศัพท์ไม่ได้แล้วแบบ
อ๋อ
เฮ้ยมีโทรศัพท์บอ
เออว่า
เราต้องแปลงทุกอย่าง
เออเพราะหลีกเลี่ยงเพื่อหลีกเลี่ยงเพื่อแบบอืม
เป็นยังไงเป็นไงวันนี้รู้สึกว่ามันยากมันง่ายแบบยังไงคะ
มันไม่ใช่ศัพท์ที่เราควรรู้กัน
มันมันไม่คุ้นเว้ยแต่พอพอรู้ความหมายก็พอจะตีความได้อยู่ว่าอ๋อไอ้เหี้ยมันน่าจะไปทางนี้อะไรเงี้ย
แต่ยังไงแต่ยังไงก็ศัพท์ทุกศัพท์ที่เราเอามาเนี่ยไม่ได้เอามาหยอกล้อหรืออะไรกันนะเอามาให้เป็นความรู้จริงๆเผื่อบางคนเขาอยากรู้จริงๆด้วยว่าศัพท์นี้แปลว่าอะไรพูดกันยังไง
ใช่เราเราเองก็อยากรู้เราเอามาเล่นด้วย
เพราะว่ามีหลายๆช่องอ่ะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันที่เป็นคนข้างในที่ออกออกมาแล้ว
ใช่ใช่
ก็มาปรับตัวเองแล้วก็ทำมาเป็นดังได้อีกอ่ะ
ก็มาทำอาชีพสุจริตนั่นแหละ
ตรงนับถือคนพวกนี้มากคือแบบเมื่อก่อนอาจจะออกมาแล้วหาอาชีพไม่ได้ยากนะแต่สมัยนี้มันเปิดกว้างแล้วด้วย
ใช่มันต้องมันต้องเข้าใจว่าคนเรามันเปลี่ยนกันได้
ถูกต้องถูกต้องนะครับผม
ยากแต่พอได้ฟังเฉลยอะคิดว่ามันสอดคล้องกันดี
ใช่
มันสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลใช่คำทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเราไม่ได้มีเจตนาจะล้อเลียนนะ
ใช่
เราแค่แบบว่าอยากรู้เองด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ด้วยว่าคำของมันคืออะไร
อ่าแล้วที่สำคัญคืออยากสนุกด้วย
ใช่
แค่นั้นแหละทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ
ยากไหมตอนตอนตอนโดนรวบยากไหม
โหทำใจยาก เอาอันนี้ดิ กลางกลางกลาง
ไม่ได้ยาก
สนุกดี
แต่ไม่เคยพลาดนะผมไม่เคยพลาดไม่เหมือนที่นี่
ไม่เคยเหมือนกันว่าพังเดียว
สาบานเลยสาบานเลย
โอ้ย ถ้าชอบคลิปอย่างนี้นะครับผม subscribe ต้องแชร์แคบนะครับ
ครับถูกต้องแบบที่มันพูดเป๊ะเลย กูไม่แก้ด้วย
พูดกันบ่อยแล้วขึ้นเองกันแหละ
ฝากไว้ด้วยฮะกับ ohana Shop ใน ohana Shop มีอะไรบ้างพี่ป้อง
มีเสื้อมี
โอ้ยไม่หวัดไม่ไหวอ่ะคือมันเยอะมากจริงๆอ่ะมีเสื้อทั้งแบบลายใหม่ลายเก่าแล้วก็แบบ
มันจนแบบเดี๋ยวขึ้นให้เลยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้เลยเนี่ย
อาณาจักรโอฮาน่าอีกมากมายไก่กองนะครับก็จะเอาไปสู้กับมาเวลนะครับช่วยกันนะ
แล้วหน่อยอีกหน่อยเราปล่อยพลังได้แล้วนะ
ใช่มาเวลเขามีไอรอนแมนเรามีซาบอนแมนตัวชูโรง
ลังลังแค่
ได้ครับตู้ม